สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของพี่ Tong Biotec นะคะ ตอนนี้นะคะก็ครูจันแล้วก็พี่ต้องอยู่ที่คอกที่ฟาร์มค่ะ อยู่ที่ฟาร์มหมูหันนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะ ตอนนี้นะคะเด็กๆก็เพิ่งได้เข้าคอกกันนะคะ ทั้งควายนะคะ ฝูงควายแล้วก็ฝูงวัวนะคะ ที่นี่นะคะก็จะปล่อยให้วัวเนี่ยเดินตามธรรมชาติเลยค่ะ เพราะว่าเรามีพื้นที่นะคะ มีพื้นที่แล้วก็ให้เขาเนี่ยได้เดินนะคะ ได้เดินออกมาเดินเล่นนะคะ แล้วก็มีโรงฟางแบบนี้นะแล้วแต่สิกินเลยค่ะ อยู่แบบบุฟเฟ่นะคะ ชอบแบบไหน ไปแบบนั้นนะคะ ยางเหล่นได้ มีหมองยางเหล่นนะคะ พื้นที่ข้างหลังนั้นนะคะ ก็จะเป็นบ่อน้ำนะคะ เป็นสระน้ำค่ะนะคะเป็นสระน้ำเขาก็สามารถที่จะไปกินน้ำเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แล้วก็ส่วนมากนะคะ วัวนะคะ วัวอินโดบราซิลครูจันเนี่ย ก็จะไปอยู่ที่คอกตรงนี้นะคะ อยู่คอกตรงนี้ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแปลงหญ้านะคะ แปลงหญ้า แล้วก็ ตอนนี้คนงานนะคะ ที่ครูจันจ้างพิเศษนะคะ ก็กำลังไปเกี่ยวหญ้านะคะ มาให้ลูกๆกิน <laughs> สวัสดีค่ะ คนงานหน้าคุ้นๆนะคะ ค่ะ เป็นจังไดอ้าย เป็นจังได แล้ว คนงานจำเป็นค่ะ คนงานจำเป็นค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็บรรยากาศนะคะ ก็ดีด้วยนะคะ อากาศบ่ฮ้อนสำหรับครูจันนะคะ แต่ว่าคนงานนี่เป็นยังไงไม่รู้ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยใครมันต้มไข่ใครมันสุกอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพัดถิ่นลูกอีสานนะคะ
นี่
นี่ค่ะ
ตัวละหอบพอยังแมลง
ตัวละหอบ
นะ
ตัวละใช่ไหมคะ
ตัวละหอบ
สุดยอดเลยจริงๆค่ะพี่ต้อง
นี่หอบสามนี่หอบสาม
หอบที่สามหมายถึงว่าให้ตัวที่สาม
นะเหลืออีกตัวนึง
นะคะเมื่อกี้จันเดินผ่านกาลเกตพี่ต้อง ว้ายมันไปอาศัยกินกับพลอย นะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะครูจันก็ได้พา เจ้าอีทีนะคะ เจ้าอีทีเนี่ยเป็น ลูกชายของพ่อรุ่งเพชรนะคะ เป็นลูกชายของพ่อรุ่งเพชรนะคะ ที่ บอกเลยว่าโครงสร้างร่างกายใหญ่มาก และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ครูจันว่าเขาเหมือนการ์ตูนนะคะ <laughs> เหมือนการ์ตูนนะคะ เวลาที่เขาเดินนะคะ เวลาเขาคุมฝูงนะคะ เขาคือจังการ์ตูนเลยค่ะ คือจังตุ๊กตาปั่นเอาเลยนะคะ แล้วก็เชื่องด้วยนะคะ เป็นลูกชายนะคะของ พ่อลุงเพชรนะคะที่เกิดจากการ ผสมในจานแก้วนะคะจานแก้วแม่ของเขาเป็นสายใบหยกนะคะตัวนี้นะคะมีน้ำเชื้อไว้บริการแล้วค่ะถ้าสนใจน้ำเชื้อนะคะเราขายชุดละ 2,000 บาทนะคะชุดละ 2,000 บาทเท่านั้นตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะตอนนี้เพิ่นนอนอยู่ซื้อแล้วก็อยู่ห้างคู่จันนะคะก็เลยเบิ่งคือจังหน่อยนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปของเพจพี่ต้องไบโอเทคได้นะคะครูจันก็ ได้ถ่ายคลิปลงไปแล้วนะคะว่าเขาตัวใหญ่แค่ไหนแต่อย่าเอามาเทียบกับครูจันนะคะเพราะว่าตอนนี้ครูจันเนี่ยตัวใหญ่ค่ะค่ะ <laughs> ครูจันจะ100 กิโลแล้วนะคะจะ100 กิโลนะคะดังนั้นน่ะครูจันจูงควายควายก็เลยดูสูสีกับครูจันนะคะสวัสดีค่ะครูชาติบัวงามนะคะสวัสดีค่ะคุณเปรมชัยค่ะนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาในไลฟ์สดของครูจันนะคะทีนี้นะคะข่าวดีก็คือว่าตอนนี้หลังจากที่เจ้า ET นะคะมาคุมฝูงอยู่ที่หมูหันฟาร์มนะคะแล้วก็แม่ควายนะคะ เกือบจะทุกแม่ท้องแล้ว ดีมากๆเลยค่ะนี่แหละค่ะเป็นพันธุกรรมดีๆนะคะเนี่ยเป็นลูกชายของพ่อรุ่งเพชรเลยนะคะที่ผสมจาก นะคะผสม จากจานแก้วนะคะผสมเสร็จแล้วนะคะค่อยเอาไข่นะคะไปฝังไว้ที่ตัวของแม่รับนะคะหรือว่า ET นะคะดังนั้นเนี่ยเขาก็เลย เกิดจากการผสมที่จานแก้วก่อนไม่ได้เป็นการผสมเทียมหรือผสมจริงนะคะแต่ว่าเป็นวิธีการผสมจากจานแก้วก็คือเข้าไปเฮ็ดเด็กหลอดแก้วมาอย่างประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะคนธรรมดาคนรักไก่ชนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะสวัสดีพี่ตู้นีรชนนะคะ สวัสดีค่ะบรรยากาศดีครับเหมาะกับการเลี้ยงวัวควายครับขอบคุณหลายๆค่ะนะคะเหมาะค่ะเหมาะค่ะพี่ตุ๊นะคะก็อย่างที่บอกอะค่ะเพราะว่าพวกหนูก็ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาตั้งแต่จำความได้นะคะเพราะว่าตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายนะคะตายายพาเลี้ยงนะคะแล้วก็พ่อแม่หนูก็มาเลี้ยงด้วยนะคะเสร็จแล้วพอมาถึงรุ่นของครูจันแล้วก็พี่หมูหันนะคะเราก็ยังมีความรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราซึมซับนะพี่ต้องเนาะนะคะคือเป็นสิ่งที่เราซึมซับแล้วก็เรารู้สึกว่าเข้ากลับไปจากมงนีบ่ได้ดอกจังสินะคะดังนั้นเราก็นี่แหละค่ะก็คงเอาไว้ซึ่งการทำเกษตรกรรมแล้วก็ปศุสัตว์นะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาในไลฟ์สดของครูจันค่ะนะคะสวัสดีค่ะคุณพลพักนะคะสวัสดีคุณ เจษดาค่ะนะคะทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาชมไลฟ์สดของครูจันนะคะ คุณเปรมชัยก็เข้ามาอีกแล้วนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวครูจันให้ดูนะคะตัวนี้นะคะตัวนี้ท้องหรือยังคะพี่ต้อง
ตอนนี้ท้องแล้วครับ ก็เมื่อวาน ตรวจไป3แม่
ค่ะ
มีตัวนี้นะครับตัวนี้ชื่อเดือนฉาย
ค่ะ
แล้วก็แม่ของเดือนฉายคือแม่ดาว แล้วก็แม่สายลุงนะ
ไม่ใช่ดาวธรรมดานะแม่เดือนฉายค่ะ ดาวจรัสฟ้า
ครับก็ ท้องละนะครับนะก็ท้องมา1
ค่ะ
เดือน
สุดยอดเลยค่ะเนี่ยเพิ่งคลอดลูกมานะคะเพิ่งคลอดลูกมาตอนนี้ท้องแล้วนะคะขอแสดงความยินดีกับพี่หมูหันด้วยค่ะนะคะ
นะครับ ท้อง
ใช่ไหมไอตัวหน่อย
ตัวนี้ลูกเพชรพารวยนี่
ตัวนี้ลูกของเพชรพารวยเหรอพี่ต้อง
ครับแล้วก็บวกกับแม่นี่แหละแม่เดือนฉายเดือนฉายเป็นลูกสาวพญาหงส์ครับ
ค่ะ ฝีมือการผสมนะคะของพี่หมอโจ้นะคะ
ป๋าตัว1 2คนรับชม
สุดยอดนะคะ
ป๋า
ดีมดละค่ะขอแค่เข้ามาดูเข้ามาชมนะคะจะ0คนจะ1คนจะ2คนครูจันดีใจหมดค่ะเพราะนั่นหมายถึง
ครูคือครูจันเต็มที่อยู่แล้ว
ใช่เพราะนั่นหมายถึงกำลังจิตกำลังใจที่มอบให้ครูจันนะคะไม่จำเป็นว่าการไลฟ์สดของครูจันเนี่ยจะต้องมียอดคนเยอะค่ะพี่ต้อง1คนก็มีความหมายสำหรับครูจันนะคะถึงไม่มีสักคนครูจันก็ไลฟ์สดอยู่ดีเพราะว่าครูจันมีความสุขค่ะนะคะ
โอเคครับก็3แม่ครับท้องละคือผสมจริงนะ
เรามีความสุข ตัวนี้ท้องหรือยังคะพี่ต้อง
ตัวนี้ยังครับเพิ่งผสมไป
ตัวนี้รออยู่นะคะ
คู่นี้รอตรวจท้อง
คู่นี้รอตรวจท้องนะคะ
คู่นี้รอตรวจท้องตัวนี้เป็นลูกสาวของเทพมงคล เทพมงคลเมื่อก่อนก็เป็นพ่อพันธุ์ของกนันบินนะครับ ผสมจริงครับผสมจริงเทพมงคลนะครับนะฮะ ส่วนแม่เขาคือแม่แขกนี่แม่แขกนี่กำลัง
แม่แขกนี่ให้ลูกมาเยอะแล้วนะคะ
ใกล้คลอดแล้วครับใกล้คลอดละ
ให้ลูกมาเยอะเลยนะคะเป็น
ใกล้คลอดแล้วครับ
แม่คำแม่คุ้นขอกเลยค่ะตัวนี้
อ้วนมาใกล้คลอดละนะตอนนี้ก็น่าจะท้อง เดือนหน้าน่าจะคลอดแล้วครับ
ค่ะ
เดือนหน้าน่าจะคลอด
แม่แขก แม่นี่นะคะสีซิดคู่จันยางเดียวเลยค่ะ
นี่คือแม่ดาวเป็นแม่ของตัวนี้ดาวจรัสฟ้าครับแม่ของเดือนฉาย
แม่ของไอ้น้องเดือฉายเมื่อกี้ นะคะ ดาวจรัสฟ้านะคะ
ท้องแล้วครับ ท้องแล้ว
แต่คู่จันนี่อยากเปลี่ยนซื้อให้อีหลีซื้อกะงามงามมีแต่สีซิดใส่คู่จันอย่างเดียวเลย
แล้วก็นี่ก็ สายลุง
ค่ะนี่ค่ะแม่สายรุ้งนะคะ
ส่วนนี้เป็นลูกชายครับตัวนี้เป็นลูกของเพชรสยาม นะเพชรสยาม นะครับ
คือโชคดีอย่างหนึ่งพี่ต้องที่ช่วงเนี้ยมันเป็นหน้าร้อน
ครับ
หน้าร้อนหน้าแล้งเนาะ แต่ว่ามันมีฝนตกดิช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมานะคะพอฝนตกหรืออะไรเนี่ยมันก็เลยทำให้ หญ้าที่มันแห้งอะค่ะมันกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะเริ่มมีหญ้ามีอย่างแล้วนะคะโชคดีเลยนะคะนี่ งัวควายนะคะยุคอของครูจันเริ่มอ้วนขึ้นนะคะเริ่มอ้วนขึ้นแล้วก็ ดีอีกอย่างที่สองก็คือว่าเรามี เจ้า ET นะคะมาอยู่ที่คอกเป็นพ่อควายคุมฝูงอยู่ที่คอกนะคะดังนั้นเนี่ยพอเรามี ET อยู่ที่คอกนะคะคุมฝูงเนี่ยคือเขาผสมตามธรรมชาติเลยนะตอนนี้เหลืออยู่แค่2แม่นะคะที่ยังไม่ท้องค่ะเหลือแค่2แม่เท่านั้นที่ยังไม่ท้องนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวรอต่อไปนะคะรอต่อไป นี่เลยค่ะไห่เทละหอบนะคะไห่เทละหอบโตละหอบกับพ่อแล้วพี่ต้องว่านะคะ ได้ ปาดเหงื่อกันมาวังหันนะคะนี่คือน้องกาลเกตนะคะน้องกาลเกตเป็น ที่สุดของที่สุดนะคะของพี่ต้องเพราะว่าพี่ต้องเนี่ยบอกเลยว่าตั้งแต่เอาเขามาอยู่ที่คอก
ครับ
ตั้งแต่มาขี่ยุคอกของครูจันนะคะพยายามมาปีครึ่งแล้วนะพี่ต้องเนาะ
ตัวนี้ยังไม่พอ
ยังไม่ท้องเลยนะคะแล้วก็จะพยายามสู้ต่อนะคะสู้ต่อไปทำทุกวิถีทางไม่ว่าจะเป็นวิธีธรรมชาติวิธีที่จะต้องพึ่ง การเหนี่ยวนำนะคะหรือแม้กระทั่งต้องมาล้างมดลูกแล้วล้างมดลูกอีกนะคะพีมิกเนี่ยครูจันบอกเลยว่า กาลเกตกินพีมิกของครูจันหมดไปเนี่ย โอ้ยเกิน100 ถุงแล้ว
อันนี้ที่เก็บไว้นะครับ
เป็นยังไงคะพี่ต้อง
ท้าทาย ความท้าทาย
ท้าทาย <laughs>
ทุกอย่างมันมี story อะไรที่ได้มาง่ายไม่ใช่เรา
ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นลูกสาวของเจ้ามาริโอนะคะเป็นลูกสาวของเจ้ามาริโอค่ะนะคะดั้งคมกริบเลยนะคะครูจันชอบหน้าดั้งกระบาลหูตัวนี้ครูจันบอกเลยว่ามีเสน่ห์
ตัวนี้เป็นวัว
นะคะ
เหลืองครับเป็นสีข้าวเปลือกครับ
เขาดูทรงคล้ายๆกับโบตันข้อพี่น้อยไหมพี่ต้องตัวนี้
คล้ายๆกันครับ
นี่ค่ะ แต่ของพี่น้อยนี่บอกเลยว่าเป็นร่างเดียวกันกับไม่ใช่เป็นเหมือนกาลเกตที่เป็นร่างที่เต็มเนื้อเต็มตัวใช่ไหมคะเพราะว่าของพี่น้อยนี่ข้อพี่น้อยคือสุดละสุดๆแล้วของความแบบอุดมสมบูรณ์นะคะความสมบูรณ์พันธุ์ของวัวแต่ละตัวคือบึบบับมากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์สดของครูจันนะคะขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูจันและก็พี่ต้องด้วยนะคะ
ครับ นี่สวัสดีครับ
ตัวนี้นะคะเป็นพ่อไอแม่ของเขาเป็นสายไหนคะ
เป็นเจ้าซันบวกกับโฮโต้ครับ
อ๋อแม่เป็นซันบวกโฮโต้นะคะพ่อเป็นมาริโอนะคะ
แม่เป็น
ค่ะพี่นีรชนนะคะอำนวยฟาร์มแก้วสีขาวนะคะบอกว่าใส่ตัวที่ว่าละหมอติดแน่นอนนะคะ อีกทีต้องมีเธอค่ะพี่ตุ๊นะคะอีกทีต้องมีเธอนะคะขอบคุณมากๆค่ะพี่ตุ๊ที่มาให้กำลังใจเนาะเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้มีพี่ตุ๊นะคะแล้วก็พี
เมื่อวาน ถ้าไม่กี่วันนี้เหมือนนานไปเมื่อวานดีกว่า
<laughs> ดาบกบนะคะก็ได้มาถึงฟาร์มเลยนะคะมาถึงหน้าคอกหน้าฟาร์มนะคะหมูหันฟาร์มเลยนะคะมา กินลมชมวัวนะคะ
เมื่อวานพาเดินไปเล่นนู่นอยู่ในอยู่หนองสาคุณ
เอาไปเลยน้องสาพร้อม
อยู่แมนอยู่บนหนองสา ถามตัววิวนะ
<laughs> ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ
รอบหน้าเอาหมูมาย่าง
เอาหมูมาย่างจัดเลยค่ะจัดเลยต้องหมูหันสมชื่อเลยไหมพี่ต้องนะคะสมชื่อฟาร์มเลย
ดูลูกค้าครับ นะ FC มาดู big size ใหญ่ยักษ์
โอเคนะคะเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างร่างกายนะคะ
ยังผอมอยู่ครับอีต่อยทีนี้คือชื่อเขาอีกตัวนึงอีต่อย
นี่แหละค่ะคือ ไม่เป็นไรจ้อยกะเลี่ยงนะคะจ้อยกะเลี่ยงบ่จ้อยแห่งดีคักนะคะตัวต่อไปนะคะตัวนี้ค่ะตัวนี้หน้าสวยนะคะหน้าสวยมีดั้งนะคะแล้วก็กระบาลนะคะกระบาลสวยโอเคเลยค่ะตัวนี้นะคะเป็นลูกสาวของเจ้าแดงดี
ตัวนี้เป็นแดงดีบวกกับบอยครับ
นะคะ แม่นี่เป็นลูกสาวของบอยอุบลเหรอคะ
บอย ลูกสาวบอยบน
ค่ะตัวนี้
ก็
congratulation แล้วนะคะคือตัวนี้ท้องแล้ว
ค่อนข้างที่จะเป็น วัวค่อนข้างที่จะเป็นวัวใหญ่ครับเป็นวัวเถาใหญ่กระดูกใหญ่ครับ
เนี่ยค่ะ
เป็นวัวที่กระดูกใหญ่ครับ
บอกเลยว่าความอุดมสมบูรณ์มาตั้งแต่คอกนะคะหรือว่าฟาร์มของ เสียเลยนะคะ
ตั้งแต่ฟาร์มเสียหมูเลย
เสียหมูแล้วใช่ไหม นะคะแล้วทีนี้พอไปอยู่กับเสียทองนะคะเสียทองก็จัดมาต่อที่หมูหันฟาร์มนะคะก็นี่แหละค่ะไม่ยุบลงเลยนะคะ
อยากให้ดูแผ่นหลังนะ
ดูแผ่นหลังได้ใช่ไหมคะพี่ต้อง นี่เลยนะคะผู้จันกับบ่สูงปันไดนะคะ
นี่ต้องมาตัดตรงนี้อาจารย์จะได้ แล้วถ่ายอะไรเงี้ยจะเห็น
ไหนไหนคะ
ตัวเนื้อตัวเหลี่ยมตัวนี้
ตรงนั้นตรงนี้
ตัวนี้นี่เห็นไหมจะดูเหลี่ยมตัว ตัวใหญ่ครับตัวนี้เป็นวัวค่อนข้างที่จะนะ โครงสร้างใหญ่เจ้าเนื้อนิดนึงนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณประภาสิรินะคะสวัสดีเสียต้นค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมไลฟ์สดของครูจันแล้วก็พี่ต้องค่ะ
อันนี้ต้อง อันนี้เป็นคนงานครับ
วันนี้พี่ต้องรับบทเป็นคนงานนะคะ
เมื่อวานเป็นคนขับรถเมื่อเช้าเป็น หมอผสมเทียม
<laughs> ค่ะเสียต้นบอกว่าสวัสดีครับครูจันพี่ต้องค่ะ
สวัสดีครับเจ้าต้นครับ
สวัสดีค่ะเสียต้นคะขอหัวใจแล้วก็กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ
อ๋ อ น้ำเชื้อมาริโอที่ฝากมาให้อาจารย์โจ้ถึงทางอาจารย์โจ้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะเราก็ได้ทำการนะคะ
ส่งมอบเรียบร้อยแล้ว
ส่งมอบนะคะน้ำเชื้อของเจ้ามาริโอให้คุณหมอโจ้แล้วค่ะนะคะขอบคุณ เสียต้นมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะช่างอ้อค่ะนะคะโอ้ดีใจจังเลยค่ะพี่ต้องจาก 1คนนะคะตอนนี้มาเป็น9คนแล้วค่ะ
ครับ โอ้
โอ้ดีใจสุดๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
นี่เลยค่ะตัวนี้นะคะพ่อเป็นแดงดีค่ะส่วนแม่เป็นลูกสาวของ